เอาละครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับเกม Mario and Luigi Superstar Saga ใน part ที่ 17 นะครับผม part นี้เราจะต้องไปที่ชายหาดนะครับผม แต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีหินสีทองกั้นอยู่ ซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปทำค้อนสีทองนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราจะไปทำค้อนสีทองก่อนนะครับผม รู้สึกว่าจะไปทางนี้นะ นี่ทางนี้แหละใช่ถ้าจำไม่ผิดนี่ตรงนี้เลย ไปกันเถอะลุยจิรอบนี้เราจะได้ค้อนสีทองกันแล้วนะ นั่นสินะพี่เราอยากได้ค้อน skin ทองเต็มทนแล้วพี่ ไปกันเถอะนะพี่น้องรอไม่ไหวแล้ว นี่ทางนี้เลยลุยจิตามพี่มาดีๆ โอ้อย่าเพิ่งนอนครับผมขอทำค้อนสีทองก่อน อยากทำค้อนสีทองงั้นเหรอได้สีจัดให้เลย โอ้จะได้ค้อนสีทองเหรอนี่สุดยอดไปเลย ยังไงเริ่มทำค้อนสีทองแล้วนะครับผม โอ้โห โอ้ ขาดจนเป็นสีทองเลยทีเดียว คุณได้รับ Ultra Hammer มาแล้ว เรียบร้อยทีนี้เราก็มีค้อนสีทองแล้วนะครับผม นี่ไง นี่ทำลายได้แล้วหินสีทองนี่แน่ เฮ้ยใช่ตรงนี้ เผื่อจะมีคัมภีร์ของลุยจิบ้างนะครับผม500เหรียญเหรอจัดไป เอาไหนดีอะเอาอันกลางแล้วกัน นี่แน่อ้าว เสียดายจัง เอาใหม่ มันจะต้องได้สักครั้งหนึ่ง เชื่อว่ามันจะต้องมีนะครับผม นี่นี่ไงเจอแล้ว นี่ของลุยจินะน้องพี่ ในสุดน้องก็จะมีท่าไม้ตายขอน้องอ่านแป๊บหนึ่งนะพี่ โอเคน้องเข้าใจแล้ว ตอนนี้ลุยจิได้เรียนรู้ท่าไม้ตายใหม่แล้วครับผมชายหาดก็เดินไปทางฝั่งขวานี่แหละ นี่ไปทางนี้เลย นี่ไงแถวนี้ละมั้ง เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่แน่ นี่แน่กอง ได้รับบันทึกมานะครับผม นี่นะโอ้โห น้องพี่กลายเป็นกระดาษโตขึ้นไปแล้ว โอ้โหสุดยอด เฮ้ยตรงนี้ มีตัวตุ่นด้วย นี่จอดก่อน เอานี่ปั๊มปั๊ม ตัวจะได้สมส่วน เฮ้ย นี่อันนี้ ชึบได้ Choco Bean ได้บันทึกมาด้วย สวัสดีครับ ได้อะไร ได้ Master Glove มานะครับผม เราลองดูหน่อยสิว่ามันอะไร ว่ามันทำอะไรได้ ทำให้การใช้ Fire Attack แล้วก็ Thunder Attack จะทำให้ติดไหม้แล้วก็ติดมึนนะครับผม โอเค ก็ถือว่าดีอยู่แต่ว่า น่าจะไม่ค่อยมีตอนช่วงที่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับผม นี่แน่ ไปเลยลุยจีเฮ้ยไปทางไหนต่อดีข้างล่างข้างล่างตันแล้ว แล้วถ้าเราขึ้นไปข้างบนบ้างอะ อึ๊บอ้าวติด เดี๋ยวเราลองดูโซนนี้ก่อน วู้ฮู้ หมดแล้วมั้ง ตรงนี้ก็เป็นตรงที่เรือไททานิกออกมา ก็ไม่มีอะไรอ่ะลงไปข้างล่าง โอ้ นี่แน่โอ้โหมีกล่องด้วย นี่แน่ สุดยอดนี่ โอ้ ลุยจิสนุกมากเลยพี่สนุกอยู่คนเดียวลุยจิก็โดนเหยียบไปกันเลยนะ นี่แน่ ฮึบโอ้โหมีกล่องมากมาย ไอ้ยา แล้วจุ๊บมา เฮ้ยหมดยังหมดยัง โอ้โหตรงนี้เต็มเลยนี่แน่ จึ๊บ ฮึบ เฮ้ยลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง ข้างล่างมีทางอยู่ ชึบ ฮึบ ชึบ เฮ้ยข้างล่างตรงนี้มีสัญลักษณ์ต้นมะพร้าวคืออะไร โอ้โจด อ๋อดีปั๊มลมเข้าปุ๊บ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  อ้าวผิด นี่อ๋อนี่ไงทางเดิมนะครับผมมันเชื่อมมาแล้วนี่ นี่ไงท่อเดิมเลย โอเคงั้นเราก็กลับกันแล้วกันนะ ชึบ ไปเลย ไปต่อลุยจิ พี่ เหยียบน้องสแบนตะแต่เลยเนี่ยดูสิ เอาพลาดพลาดนี่แน่ หมดยังนี่ โอ้กว้างเหมือนกันนะเนี่ย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอ้ยนี่แน่ จึ๊บจึ๊บ เรียบร้อย อุ้ยลุจินับวนโอ้โอ้โห อ้าวลงมาที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ลุยจิพี่ขอโทษนะที่พี่โตขึ้นพลาด นี่แน่ ตาย เฮ้ยมันยิงมา นี่ เอาเหยียบ ชึบ ปึ๊บ โอเค สุดยอด เฮ้ยอย่าเหยียบ ตาย ได้ hand aura มา มาริโอก็ level up ด้วย เวล35พลังโจมตีเหมือนเดิม นี่2 3 4เอาเหยียบ นี่แน่เหยียบให้หมด ตาย เอ้ยหลบ โอ้ย โดนยิงเต็มๆอุ๊ยเฮ้ยทำไมมาริโอมันกระโดดแล้วมันตกมาเร็วอะ เอ้ยอะฮ่า นี่แน่ นี่ตายไปเลย ได้ super syrup มา2เดี๋ยวนะ เหมือนรู้สึกว่าทำไมมาริโอมันตัวหนักๆเหมือนว่าเราต้องใส่เกียร์แน่ๆเลยนี่ไง Iron Pants นี่ใช่ไหมที่ทำให้มาริโอตัวหนัก เดี๋ยวนะเราลองดูก่อนเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก่อนดีกว่า เพิ่ม speed เหรอ งั้นเพิ่ม speed ให้แล้วกันนะครับผม โอเคเอานี้ไปแล้วกันนะมาริโอ คิดว่าน่าจะดีกว่าเพราะว่าตัวมันหนักเกินไปอ่ะมันกระโดดยาก นี่แน่ นี่ไงมาริโอมันไม่มีออร่าอะไรนั่นแล้วนะครับผม นี่ไงปกติแล้วนี่ เนี่ยปกติแล้ว ไม่หนักตัวไม่หนักแล้ว พอเมื่อกี้ตัวมันหนักมากมันจุ๊บลงเร็วมากเลย เอาเลยมาริโอนี่ค่อยง่ายหน่อย โอเค เอ๊ะรู้สึกว่ามันตรงนี้มันทางเดิมเลยนี่นา อ๋อนี่มันทางเดิมนี่นาเนาะ โอเคงั้นเราขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ เอาต่อยขึ้นไปลุยจิ เอาต่อยต่อยต่อยขึ้นไป โอ้ดอลลี่อีกแล้ว อ๋อนี่ไงทางเดิม งั้นเดี๋ยวเรากลับไปโต้ขึ้นใหม่ตรงจุดเดิมนะครับผม นี่ไง เอาดิโดนชะตากรรมซะ นี่ไป โอ้เราเริ่มไปทางไหนแล้วบ้างนะงั้นไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่ไปเรื่อยๆตรงนี้ใช่ไหมที่เราโดนน้ำวนใช่ อ๋อนี่อะไรเนี่ย จอดเลยลุยจิ เอาปั๊มเหมือนเดิม โอ้มีตัวอะไรด้วย ทรงผม F4 สีเหลือง เจ็บ อ้าวเราจะทำอะไรไม่ได้แฮะ เอ้ยยอ เอาไปต่อเลยลุยจิ ไปข้างบนดีกว่า อ้าวอันนี้เอ๊ะอ๋อตรงนี้ตัวสีเขียว เฮ้ยมีท่อด้วย เป็นท่อหมายเลข12นะครับผม โอ้เล่นโตขึ้นเหรอโอ้โหจัดไป พร้อมนะลุยจิ พี่จะไปเดี๋ยวนี้ไป เป็นยังไงไอ้นี่ แค่ทำให้บอลลูนแตกก็จบแล้ว นี่ นี่โอ้ยเลย ชึบปุ๊บ นี่แน่ ฮึบ ชึบปุ๊บ ไอ้ยาฮึบ สบายมาก ชึบอุ้ยโอ้โห ระเบิดใช่ไหมน่ะ ชึบ เหลืออีก3ปุ๊บกระโดด ชึบ วับวับโอ้เต็มเต็ม แต่ไม่เป็นไร นี่ไงลงจอดอ๋อนี่ไงตัวสีม่วงอยู่นี่ ได้39วิ ให้รางวัลอะไร เอา12วิเหรอ อ๋อได้ชาโคบีนมา โอเคไม่เอาแล้วแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นต่อเลยนะครับผม เฮ้ยไปเลย วู้ฮู้ ตรงเดี๋ยวไปทางซ้ายดีกว่า เราว่าเราค่อยๆทยอยสำรวจจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะ นี่แน่ นี่ นี่แน่ฮ่าฮ่า เฮ้ยมีอะไรเปล่าแถวนี้มีอะไรเปล่า นี่ หมดแล้วหมดแล้ว แถวนี้ล่ะ แถวนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะ งั้นเราขึ้นไปข้างบนต่อวู้ฮู้ นี่แน่ นี่ นี่แน่ ฮ่าฮ่า โอเคนี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ จึ๊บเอา นี่แน่เอาเงินเอาเงิน นี่ได้เงินเยอะแยะเลยนี่ ฮ่าฮ่า ตรงนี้มันเกาะอะไรเนี่ย อ๋อนี่มันอ๋อเกาะเดิมนี่นะ ที่เราได้พลังมือไฟกับมือสายฟ้ามานะครับผม โอ้ เฮ้ยมีให้ลงจอดด้วยนี่ไง ตุ๊บจุ๊บจุ๊บ มาเปิดทางซะหน่อยอันนี้ เอาไปต่อลุยจิ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราว่าเรามาทางแถวนี้ดีไหม ตรงนี้แล้วกันไป เผื่อมันจะมีอะไรซ่อนบ้างนะครับผมนี่พยายามหาอยู่เนี่ย เผื่อมันจะมีอะไรให้เห็นบ้างอยากรู้ มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะ นี่แน่ นี่ เฮ้ยเราสำรวจมาแล้วเหรอตรงเนี้ย เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ข้างบนยังไม่ได้ไปเลย ชึบ ฮึบ เฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้อ้าว ขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปไม่ได้ลุยจิพี่ขอโทษด้วยโอ้โห ขึ้นไม่ได้ ชึบ ฮึบตรงนี้หมดแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อน นี่แน่ อู้กระแสน้ำวนไม่ได้หนีก่อน เฮ้ย ฮึบนี่แน่ ชึบ สวยงาม เฮ้ยมันถึงที่หมายแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันถึงแล้วนี่ เฮ้ยหรือว่าบางทีเราต้องลงกระแสน้ำวนนะ งั้นเดี๋ยวเราลองลงเลยแล้วกันนะครับผม เฮ้ยบางทีมันอาจจะเป็นทางใหม่ก็ได้นะนี่ไง โอ้ต่อยแล้วโอ้ ลอยอีกแล้ว เฮ้ยนี่เห็นอยู่มันเลืองๆฮูบีน จึ๊บฮูบีน อันนี้ก็ฮูบีน นี่ฮูบีนหมดเลย จึ๊บอันนี้ชักเคิลบีน นี่แน่ ตื้อไปเลยลุยจิ เฮ้ย หลบนี่หลบง่ายขึ้นกว่าเดิมนี่พอไม่ได้ใส่ไอรอนแพนแล้วนี่แน่ อียา อียา เฮ้ย refreshing herb Mario เอาเลยนี่แน่นี่ โอเค โอ้โห นี่ปลาต้องเหยียบ ต้องเหยียบ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ต้องใช้รองเท้านี่กระทืบมัน วู้ฮู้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  น่ามาลุยจิ ใครลุยจิ ลุยจินี่ ฮึบ ชึบ นี่แน่นี่แน่ ฮ่าฮ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้ทางนี้ อ๋อนี่มันอ๋อมันเชื่อมกับทางเดิมด้วยนี่นะ โอเค งั้น จุดไฟ จุบ ทางเปิดแล้วนะ เท่านี้เราก็เชื่อมกันได้แล้วแต่เราจะไม่ไป โอเค เราว่าเราขึ้นท่อเหลืองก่อน ชึบขึ้นไป ไต่ไต่ไต่ขึ้น โอ้ถึงแล้วอ๋อนี่ไง ที่แท้มันก็เชื่อมมาอย่างนี้จริงๆด้วยนะครับผมต้องลงกระแสน้ำวนไป โอ้ได้เห็นสีทองมาเลยนะเนี่ย ได้อะไร ได้ must best A โอเคไม่เจ๋ง เพราะว่ามาริโอลูจิโหดเกินไป ชื่อเบรกโอ้ย ไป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  งั้นแปลว่าเราก็ต้องหาทางขึ้นใหม่สินะเนี่ย เฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกนี่แน่ขอเหยียบซะหน่อย นั่นแหละ ฮ่าฮ่า นี่เราต้องขึ้นไปทางไหนดีอะ อุ๊ย น้ำต่ำ อันนี้ลองทางนี้ดู เอาเหยียบด้วย นั่นแหละ ตายให้หมด ลูจิ level up แล้ว ที่ level up อย่างนี้ก็เพราะว่าเราใช้ EXP คูณ2นะครับผม เนี่ยเลเวลเราถึง36แล้ว level up อย่างรวดเร็ว ใส่ไปเลยดีมาก เฮ้ยขอเหยียบหน่อยอ้าว พลาด นี่แน่นี่ เฮ้ย เฮ้ยปลาดาวเต้นแบบนี้ต้องมาหามาริโอ นี่ ฮึบชึบ ฮ่าฮ่า เฮ้ยมีปลาทั้งมีทั้งปลาทั้งดาวนี่เหยียบให้หมดเลย ตาย ไม่เหลือ พลังกระโดดของมาริโอกับลูจิคือทรงพลังมาก ตายเลยทั้งหมดตายในครั้งเดียวนี่แน่ สะใจมากๆบรึ้มนี่ตายหมด Refreshing Herb เฮ้ยใกล้ level up แล้วเนี่ย เร็วมากเร็วมาก เอ เราต้องไปทางนี้ใช่ไหม ทางนี้แหละเนาะ เอาลองดูก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ท่อขึ้นไป จะต่อยขึ้นไปเลยลุยจี ชนหลังกันดีๆ ดูดอลลี่นั่นนะ อ๋อนี่ไงทางเดิมเลย อันนี้กลับไปแล้วป่ะโตขึ้นเหมือนเดิม ไปเลย นี่ สำรวจหมดแล้วมั้งแถวเนี้ย ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะ นี่เหรียญ ชืบ งั้นเราก็ตรงไปตรงนี้ วู้ฮู้ ไอ้ตรงนี้มันขึ้นเกาะขึ้นเกาะไม่เอาไม่เอา หนีหนีหนี โอ้โห สุดยอดไปเลยลุยจี เอ๊ะแล้วตรงนี้คืออะไร อ๋อนี่เอ้ยตรงนี้มันมีทางไปด้วยนี่นา อ๋อมันก็ไม่มีอะไรนี่เนาะ ชึบ หมดหรือยังอันนี้ไม่แน่ใจแฮะ สำรวจหมดหรือยังนะ เดี๋ยวดูหน่อยสิ ตรงนี้สำรวจไปแล้ว ตรงนี้ก็ไปที่จุดหมาย คิดว่าสำรวจหมดแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปที่จุดหมายกันแล้วนะครับผม เอามาเลย ยูฮู เรียงเยอะแยะเลยนะเนี่ย ไป ตรงนี้เลยใช่ไหม โอ้จะลงจอดอย่างปลอดภัยเอานี่เติมลมเข้าไปลุยจิเอาดิตัวจะได้บวมขึ้น โอ้อะไรเนี่ย ชึบนี่ ทุบทุบไปหมดนี่เรามีค้อนสีทองทั้งที ทุบทุบ ทุบ ขุดช็อกโกบีน ตรงนี้มีกล่องด้วยได้อัลต้าซีรัมมา ได้เป็นท่อหมายเลข13มานะครับผม โอเค ไปะเราไปกันดีกว่า โอ้โห ดูท่าจะหนาวมาก อู้นั่นใครนะ เดี๋ยวก่อนพวกเธอสองคนน่ะ สถานที่นี้น่ะมันคือพื้นที่ของพวกเรานะเข้าใจไหม พวกเธอสองคนก็อยากจะเล่นที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอ อย่างน้อยพวกเธอก็ควรจะพูดว่าสวัสดีให้กับพวกเราที่อยู่ที่นี่เป็นคนแรกนะ
E
คือว่าเรามีธุระที่นี่นะเราถึงได้มา เอ๊ะ อะไรนะ ฉันเหรอ ฉันชื่อโจโจล่า ฉันน่ะเป็น buddy ของลูกพี่ลูกน้องของลูกหลานของวิญญาณที่เคยปกป้องสถานที่นี้น่ะ โอ้โห ยาวมาก
E sono tutte le
คือว่าเรามีธุระกับบาเลต้านะ ใช่แล้วเจ้าหญิงเราก็โดนจับตัวไป จากนั้นบาเลต้ามันก็เจ้าหญิงพวกเราไป เจ้าหญิงพีชเหรอ บาเลต้าเหรอ นี่ ฉันคิดไม่ออกเลยที่พวกเธอพูดน่ะกำลังพูดเกี่ยวกับอะไรอยู่ ยังไงก็ตามนะ ถ้าเธออยากจะเข้าไปข้างในแล้วก็งั้นก็เดินเข้าไปเลยนะ คงเป็นแขกของฉันสินะเฮ้ยเป็นบ้าจริงเลย ฉันไม่รู้หรอกนะว่าทำไมการผจญภัยของพวกเธอถึงจะต้องมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่า การที่พวกเธอจะผ่านที่นี่ไปได้ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะ ไม่มีทางซะหรอก โอ้ ไป โอ้โหเอาจุดไฟ นี่แน่ อ๋อนี่ไงจุด save โอเค เติมเลือดก่อน แล้วจากนั้นก็ save เลย เอาละครับสำหรับ part นี้ผมก็จบไปตรงนี้ก่อนนะครับผม ถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ